โอ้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 ย ตำหุ่งโอ้ย คักพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้ทุกคนทุกคน ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง อย่าว่าตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมามื้อนี้ ยายสิพาพี่พาน้องเฮ็ดแนวกินแลงเด้อตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อมามาตำน้ำยาย กินข้าวแลงน้ำยายเด้อพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่ง มึงนี่พี่น้องโอ้ยเป็นตาเผ็ดคักเนาะ ใส่กระเทียมใส่บักพริกเจียป่นเด้อพี่น้อง ยายตำ มาถึงนี่เนาะพี่น้อง อ้าว ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศเด้อพี่น้องหรือบักเขียเด้อนี่เด้อพี่น้อง เนี่ยใส่ลงไปแล้ว มันนะพี่น้องคักวะ เนี่ย ใส่ประกอบมะกอกปลาเด้อพี่น้อง ใส่มะกอก ใส่มะกอกปลาน้ำใยน่ะ นี่ก็ เอฟ ซี มาฝากนะพี่น้องมะกอกก็ได้ อืม เตรียมมีรสลงไปแล้ว ใส่มะนาว เห็นเนาะพี่น้อง ใส่มะนาว อืม ใส่มะนาวเด้อพี่น้องเนี่ย อ่า ใส่มะนาวจักน้อยบัดนี้แล้วฝานไปเลยบักนาว อ้าว ใส่มะเขือใส่มะเขือจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่น้ำพี่น้อง ใส่ผงนัว ใส่ผงนัวแล้วปึ๊บ บัดนี้เนาะพี่น้องน้ำปลาร้าเนาะอันขาดบ่ได้ตำบักหุ่ง มันจังสิแซ่บเว้ยน้ำปลาร้า มันก็คือน้ำปลาเนาะพี่น้อง น้ำปลา นี่ เอาหมดให้เข้ากันก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้ ว้า โอ้เด้อพี่น้องบัดนี้หุงลงเนาะ โอ้ยมาแซ่บๆน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเว้ยเด้อมื้อนี้ อ่า นี่พี่น้อง โอ้ย น้องเอ้ย เออ แต่เผ็ดคักเนาะพี่น้อง เด้อให้กินแรงน้ำยายเด้อ ตำหุ่งโอ้ย มันเป็นบักพริกสดไหมพี่น้อง แต่ยายใส่หลายหลายเผ็ดแน่นอน ยายน่ะก็ยังคิดที่จะไปเยี่ยมเลยพี่น้อง <laughs> เผ็ดคัก โอ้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 ย อ้าวตากล้องซิมมันกันนะ ตากล้อง
มาตักขึ้นมา
อ้าว ให้ตากล้องหรือพี่น้องซอยเหลือยาย
แต่น่ากลัว
อืม เห็นไหมลูก
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้วสิเอาแซ่บแล้วก็เอาใจแล้วล่ะเด้อ อ่ามากินน้ำกันกับยายเด้อพี่น้องบ้า โอ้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 ย ทำหงโอ้ย คักพี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้ทุกคนทุกคน ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
ดีจ้า
พี่น้องมากินข้าวแลงนำยายเด้อนี่พี่น้อง ตำบักหุ่ง แคบหมูเด้อพี่น้องแคบหมู นี่ยายไปทบป่ามามื้อนี้นี่ทอดป่าเด้อพี่น้องนี่ทอดปลา
แคบหมูเด้อพี่น้อง
แคบหมูเด้อพี่น้อง
นี่น้องกิ้งไปเตรียมอาวุธไปแล้วตอนนี้
ตำบักหุ่ง นั่นผักจิ้มผักกับเด้อพี่น้อง มามากินน้ำยายเด้อแซ่บเว้ยแซ่บเว้ยพี่เด้อพี่น้องของเขาบึ้ม มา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 
นี่ วุ้ม
มื้อนี้ พร้อมลูกพร้อมเต้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ข้าวแลง มา ไปล่ะมาเมื่อยมากินข้าวนำยายเด้อเมื่อสุขุทุกคนทั้งผู้ไก่ทั้งผู้ไก่เด้อพี่น้องเด้
พี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันเด้อจ้า
อ คนคำใหญ่ๆค่ะ
นี่ปลาทอดจ้ะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
แซ่บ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 
คุยคำใหญ่ๆลูกตุ้มเอาตุ้มเอาเลย เอา คุยคำใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งแน่น่ะ ลูกชายก็ได้ คำใหญ่ๆ เลมือไปให้เพิ่นเบิ่งพุ่น ตากล้องเมื่อนอืม อืมอืม ตุ้มเอา แซ่บน้ำพวดม้วนผักไต อืมผักลูกเอ้ย อืม ทำยังไง
แซ่บบ่น้องกิ้ง
แซ่บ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 ครับอ่ะ
อืม
มาเด้อพี่น้องตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
อืม
ผู้ตำกินเผ็ดบ่ได้แต่ว่าตำเผ็ดเผ็ด
นี่กระป่า
ตำทุ่มกินเผ็ดได้ พี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
คือคำใหญ่เพิ่นเบิ่งในพุ่นน่ะ จะคำนะ มันคุยเขาคุยแล้วเอาไปให้พี่น้องเบิ่งในพุ่นน่ะ อืม อืม อืม
ผู้ตำมากินแน่ ตำบักหุ่งนี่
อืมไข่ป่าอยู่ใบไข่ป่า ใบไข่ป่ากาอยู่พี่น้อง เลี้ยงยาย กับลูกๆหลานๆไปแล้วเนาะ
มื้อนไปตักบักหอยบ่ยาย
ไปเมื่อชวนแม่ไปใส่แม่ไปเมื่อนั่นล่ะ
คุณลองกระเบื้องไปนั่งแล้ว
น่ะ อืมเขาให้พี่น้องมึงมาลูก อืม พี่น้องเอ้ย แซ่บ พี่น้องมากินน้ำยายแซ่บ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 เด้อพี่น้องเด้อ ยายฝากช่องวาสนาเดินดงในเด้อพี่น้อง ถึงผู้ไก่ถึงผู้ไก่ถึงอยู่ต่างแดนหมดเด้อพี่น้องถึงอยู่ในประเทศไทยนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีทุกผู้ทุกคนถึงผู้ไก่ผู้ไก่ยายฝากช่องวาสนาเดินดงในเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ยายนำในเด้อสุขุสุขคนกระทันกระทำนี่แหละเนาะพี่น้องไม่กินข้าวแลงน้ำยายเด้อสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ